ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัด
เออพี่นาครับ เพลงมันก็สนุกดีนะครับพี่
เราไง
แต่ว่าพี่เปิดมาตั้งแต่ตี 5:45แล้ว ตอน Did you know มาเที่ยงยังไม่ปิดอีกเลย พี่เปลี่ยนเถอะครับพี่ ไม่ไหวแล้วโอ้โห
ก็พี่อยากจะฟังเพลงเก่าๆที่พี่เคยฟังตอนสมัยเด็กๆอ่ะจ้อ
อ๋อโอเคเข้าใจอ่ะ
เออพี่สงสัยมานานแล้วนะ ตั้งแต่เริ่มซื้อ CD ตั้งแต่เริ่มมี DVD เนี่ย
อือฮะ
พี่เคยถามตัวเองว่าไอ้แผ่นบางๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เสียงมันเข้าไปอยู่ได้ไงภาพมันเข้าไปอยู่ได้ไง
อ่าฮะถ้าพี่ยังตอบตัวเองไม่ได้พี่ถามผมแล้วผมรู้
มีประตูเหรอ
ผมอยากจะบอกพี่ว่ามันเกิดจากเนี่ยพี่เนี่ยรอบตัวเรานี่แหละ ไม่งั้นมันไม่เกิดหรอกนะ CD อ่ะ นี่
อะไร
พี่เปลี่ยนเพลงก่อน แล้วผมจะบอกให้ว่าเพราะอะไร เปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย เอาที่ผมชอบอะพี่
Did you know?
CD และ DVD นั้นบันทึกและอ่านข้อมูลด้วยเทคนิคเปลี่ยนผิวของแผ่นให้เรียบ หรือเป็นหลุมสลับกันไปนะครับ ผิวเรียบหรือผิวเป็นหลุม เกี่ยวอะไรกับการเก็บข้อมูลด้วยล่ะเนี่ย แผ่น CD และ DVD ใช้บันทึกข้อมูลจากกลไกที่เรียกว่า precision molding โดยขณะบันทึกข้อมูลจะถูกเปลี่ยนเป็นตัวเลขฐาน 2 นั่นหมายถึงตัวเลข 1 และ 0 ด้วยคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าบิต จากนั้นลำแสงเลเซอร์จากหัวบันทึกจะยิงข้อมูลลงไปบนผิวของแผ่น CD ซึ่งเคลือบด้วยอลูมิเนียม มีสถานะที่สะท้อนกลับได้ ถ้าลำแสงส่องกระทบบริเวณใด บริเวณนั้นจะเป็นหลุม เรียกว่าพิษ ซึ่งมีค่าเป็น 0 บริเวณของแผ่นที่ไม่ถูกบันทึก ก็จะมีลักษณะเรียบหรือว่าว่างเปล่า เรียกว่าแลน มีค่าเป็น 1 ครับ กระบวนการนี้จึงทำให้แผ่นมีลักษณะเป็นหลุมและเรียบสลับกันไปทั่วทั้งแผ่น แต่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ ขณะที่อ่าน ลำแสงเลเซอร์จะถูกฉายลงบนผิวของแผ่น CD ไล่ไปตามเส้นที่ขดจากด้านในครับ แล้วจะสะท้อนกลับ โดยแสงที่ฉายลงบนข้อมูลที่เป็นพิษ หรือว่าศูนย์ จะกระจายไปไม่สะท้อนกลับ แต่แสงที่ฉายลงบนส่วนที่เป็นแลนที่มีค่าเป็น1นั้น จะสะท้อนกลับไปที่แท่งปริซึม และส่งไปที่ตัว photodetector จากนั้นจะแปลงสัญญาณทั้งหมดให้เป็นดิจิทัลครับ คอมพิวเตอร์ก็จะเข้าใจและแปลงข้อมูลออกมาเป็นเสียงหรือภาพได้ คราวนี้ก็รู้แล้วนะว่าเพลงเอ่ยหนังเอ่ยเสียงเอ่ยมันเข้าไปเก็บอยู่ในนี้ได้ยังไง ทั้ง CD และ DVD นี่แหละ แตกต่างกันอยู่ที่ว่าความจุนะครับ CD ประมาณ 650 ถึง 700 เมกะไบต์แต่ DVD 4.7 กิกะไบต์หลายร้อยเท่าตัวต่างกัน เพราะว่า
เธอมากิ๊กมาอะไรแถวนี้ฉันงง
DVD นี่พี่มันมีไอ้รูที่แสงเลเซอร์มันจิ๊ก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 เก็บข้อมูลเนี่ยเล็กกว่าแล้วก็เยอะกว่านั่นเอง
แค่นี้ก็พอแล้ววันนี้มันเก็บได้เยอะนี่เก็บได้น้อยพอแล้วเธอมากิ๊กกิ๊กอะไรกับฉัน
ขอโทษทำตก แต่ท่านที่ลืมอดีตไม่ได้นะครับ คิดถึง VHS ไหมนี่
เก่ามากเลยจ้อ
สื่อบันทึกข้อมูลสมัยก่อนนะครับ และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามเราได้ครับ ทาง Facebook และ Twitter นะครับ ไม่ต้องบันทึกแบบนี้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้นะ อีเมลมีจดหมายมานะครับ จบละ ลา เดี๋ยวดูหนังต่อ
นี่อะไรอ่ะ
ฮะ สวัสดีครับ
Did you know คุณรู้ไหม